ก่อนนอน ขอเพลงก่อนนอนได้นะ เปิดให้ค่ะ
วันที่ใจ
เป็นเพลงเพราะๆที่อยากฟังให้
เธอเจ็บ เธอก็ดึงฉันมา
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เพียงเพื่อ
มาแบ่งปันความสุขให้กัน
ตา ร้าว
เนาะ
ทำเพื่อเธอเท่าไรก็คงไม่เหมือนคนเก่า เป็นแค่เพียงคนขั้นเวลา
สวัสดีค่ะ
แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา
กลับเข้ามา
ฉันก็รู้ว่าเธอรู้สึกเช่นไร
ฉันก็รู้ว่า
แม้ไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอก
แวะมาเป็นผู้จัดให้เช่นเคย พี่หน่อย
มาเกมนี้
อาบน้ำหรือยัง
ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอ
พี่หน่อยอาบน้ำยัง
ฉันก็พร้อม
ขอบคุณหัวใจนะคะที่มอบให้น้อง
ฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจาก
ยังไม่อาบน้ำเช่นเคย
ส่วนตัวฉัน
เรียบร้อยแล้วครับอ๋อดีจังเลย
แค่ทาง
ทางนี้น้ำก็ยังไม่อาบเลย
คนมันรักจริง
แวะมาเปิดเพลงให้ฟังก่อนนอน แวะมาเปิดเพลงให้ฟังก่อนอาบน้ำ
เป็นทางผ่าน
ต้องถามหนูมากกว่า ใช่ไหม นี่น้องแวะมาเปิดเพลงกล่อมนอนเนี่ย สวัสดีคุณแวมซอยตัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน กำลังใจนะคะ ขอเพลงอะไรไหมก่อนนอน พิมพ์มาเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่หน่อยค่ะ เป็นน้องตลอดเลย ห้อมห้วนอยู่จวนใจ ตามแรงลม น่าชวนชม ทั้งมันแรงมันลมกระทั่ง ร้องไม่เคยจะถูกอ่ะ เป็นเนียน ฟังเพลงเพราะๆก่อนนอน หน่อย อาบน้ำหรือยัง
ไม่ต้องรอ
พี่หนุ่ยอาบน้ำยัง
ฉันก็
ขอบคุณหัวใจนะคะที่มอบให้น้อง
ได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะ
ยังไม่อาบน้ำเช่นเคย
ส่วนตัวฉัน
เรียบร้อยแล้วครับอ๋อดีจังเลย ทางนี้น้ำก็ยังไม่อาบเลย
มันรักจริง
แวะมาเปิดเพลงให้ฟังก่อนนอน แวะมาเปิดเพลงให้ฟังก่อนอาบน้ำ
เป็นทางผ่าน
ต้องถามหนูมากกว่า ใช่ไหม นี่น้องแวะมาเปิดเพลงกล่อมนอนเนี่ย สวัสดีคุณแวมซอยตาล ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน กำลังใจนะคะ ขอเพลงอะไรไหมก่อนนอน พิมพ์มาเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่หน่อยค่ะ เป็นน้องตลอดเลย ห้อมห้วนอยู่จวนใจ ตามแรงลม น่าชวนชม ทั้งแมลงมันดมกระทั่ง ร้องไม่เคยจะถูกอะ เป็นเนียน ฟังเพลงเพราะๆก่อนนอน ทุกคนคงอยากจะหยุดร้องเถอะจะฟังเพลง ว่าเป็นอย่างฉันเข้าใจ เนี่ยเห็นบ่ล่ะเว้าผิดบ่นี่เพลงคือดับ โอ้ยเนาะบอกเท่านี้นึง ฝันดีครับน้องวิ ฝันดีเหมือนกันค่ะพี่หนุ่ย ไปนอนนะครับพรุ่งนี้มีประชุมงานเข้าโอเค สู้ๆนะคะ ฝันดีสู้ๆสู้ๆขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามาทักทายน้อง จือบอได้เลยครับผม จือบอนะคะ คุณบอล ชิปเปอร์ขอมาจัดให้ ท่านคือคิวแรกที่ขอมาในไลน์นี้ เมื่อไหร่จะเปิดพูดอยู่นั่นแหละใช่ไหม
อายก็คือ
ไม่ใช่แก้มแดงนะ
หลีกทาง
เจ้าของช่องนอนก่อนค่อยอาบ จะดีเหรอล่ะคุณ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณฟังเพลงเพราะๆก่อนนอน ทุกคนคงอยากจะหยุดร้องเถอะจะฟังเพลง ว่าเป็นหยังฉันเข้าใจ เนี่ยเห็นบ่ล่ะเว้าผิดบ่นี่เพลงคือดับ โอ้ยเนาะเว้าเท่านี้นึง ฝันดีครับน้องวิ ฝันดีเหมือนกันค่ะพี่หนุ่ย ไปนอนนะครับพรุ่งนี้มีประชุมงานเข้าโอเค สู้ๆนะคะ ฝันดีสู้ๆสู้ๆขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามาทักทายน้อง จือบอได้เลยครับผม จือบอนะคะ คุณบอล ชิปเปอร์ขอมาจัดให้ ท่านคือคิวแรกที่ขอมาในไลน์นี้ เมื่อไหร่จะเปิดพูดอยู่นั่นแหละใช่ไหม จัดให้เจ้า จือบอบอจือ คุณบอจือ อ๋อนี่ไงมาแล้ว ส่งกลิ่นหอมหวนลั่นจวนใจ จือบอนะคะ คุณ บอลชิปเปอร์ขอมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณอ๋อง
แต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของ
ขอบคุณหัวใจด้วยนะ
นำส่อง ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี
ขอเพลงมาได้ค่ะ และมาเปิดเพลงให้ก่อนนอน
ข้างดี
ขอบคุณครับ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
แค่เขายิ้มก็ส่งสายตาหวานหวา
วันวาน
นบ่โดนบ่นานกะฮัก
หากเขา
เก็บเอาไปเพ้อไปฝัน
พันนานา
งาน หัวใจ
คุณแวมซอยตาล ขอเพลงได้นะคะ ขอบคุณคุณสมชาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจฉัน
ทางเจ้าของใน
ขอบคุณสำหรับกำลังใจ
น้ำตาไหลเพราะปาน
ให้กำลังใจให้ มาไลฟ์บ่อยๆนะคะ
ได้เป็นคน
แค่ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสาน
ก่อนหัวใจแหลกลา
ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็เดินสื่อคือเอาใจไปหามองเจ็บ ที่กับปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่คิด สวัสดีทุกคน แวะมาบอกหลับฝัน
ทางรับผู้มาใหม่ สิ่งที่ เคยทำหากอ้ายทำเหมือนเดิมบ่ได้
แวะมาส่งเข้านอนค่ะ
ก็อยากเกรงใจ
แต่ว่าผู้จัดยังไม่อาบน้ำ
บอกอ้ายว่าจบก็ พอ
ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่เคยทำ
ขอบคุณสำหรับการเปย์ตลอดนะคะ
หากอ้ายทำคือเก่าบ่ได้
ทำให้น้องแก้มกลมตลอดเลยนะคะ
หน้าที่สุดท้า
แล้วเข้าทางนี้ดีใจและแก้มกลมนะคะ
ย ของอ้ายก็คือ
ไม่ใช่แก้มแดงนะคะ
หลีกทาง
เจ้าของช่องนอนก่อนค่อยอาบ จะดีเหรอรักคุณ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณหมีด้วยนะ คุณสมชาย ขอบคุณ รักคุณนะคะ รักเหมือนกันค่ะ รักเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหมีด้วย ขอบคุณ รักคุณส่งคุณอุ๊ดบอกรออยู่ รอฟัง หายใจแล้วไปต่อของ ลาบานูนหนุ่มนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ทบทวนความคิดวันที่ชีวิตต้องไม่เหลือใคร เจ็บปวดเกินไปกับเรื่องร้ายๆที่ใจต้องพบเจอ
ดีใจ
กลบเกลื่อนเอาไว้
ขอบคุณ ขอบคุณแว่นตาสุดเท่
แท้ที่จริงน้ำตา
ไปแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บอยมาก
ทลายไม่มีชิ้นดี
คุณอู๊ดอย่าเพิ่งนอน เปิดเพลงก่อน
โลกโหดร้าย
ยังบ่นอนอยู่ อยากจะบอกว่ายังบ่อาบน้ำอยู่
ไม่อยากลืมตาไม่อยาก
มาแวะส่งนอน
รู้ถึงความเจ็บนี้
มาแวะส่งนอนก่อน
ต้องเดินต่อไป
ชอบไหมคะรอยยิ้มแบบนี้
โอ้
<laughs> สวัสดีค่ะคุณแชมป์
ที่เป็นแบบนี้
นอนดึกนะครับเนี่ย
จะเอารอยยิ้มแบบนี้
อยากจะบอกว่าน้ำยังไม่อาบเลยค่ะ ว่าจะไปอาบน้ำตั้งแต่4 ทุ่มแล้ว ยังไม่ลงไลฟ์เลย ขอเพลงได้นะคะคุณแชมป์ ขอบคุณหัวใจด้วยครับ อากาศเย็นแล้วเนอะ ใช่ค่ะ แต่วันนี้ก็ดีหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้อากาศหนาวมากกว่านี้
ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคนก็ไม่มีใครเคยเข้าตาแค่อยากจะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดาไม่ว่าจะเป็นแววตา
ว่า จะลง5 ทุ่มแล้วนะเนี่ย ต่อค่ะต่อ ถ้าเพื่อนยังขอเพลงมาก็จะต่อให้นะคะ
เสียงหัวเราะเพราะเธอไม่เคยเหมือนใครเป็นแบบของเธอโดยเฉ คนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอ
แวะมาบอกหลับฝันดีนะใครจะนอนก็ขอให้หลับฝันดีนะคะ
เพราะ
ถ้าใครยังไม่ง่วงก็ขอเพลงมาได้นะ
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้
เปิดให้ได้ตลอด คนหนึ่งสามารถขอเพลงได้เรื่อยๆ
ก็ชอบคนนี
ไม่มีจำกัด
้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี
อยากไปวัดภูพร้าวอีกครับไปตอนหน้าฝนไม่เห็นวิวเลย ต้องมาเที่ยวใหม่แล้วค่ะ
้
หน้าหนาวนี้บรรยากาศดีคนมาเที่ยวเยอะนะคะ
Baby
คุณแชมป์มา
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ก็ชอบคนนี้
โอ้
โอ้
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้
แม่ น่าสนแฮะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นแบบเธอ
หน้าฝน ดูไม่ค่อยเห็นวิวชัดนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามา มีใครจะขอเพลงอะไรไหม พิมพ์มาได้นะ ตอนนี้นอนละ นอนเปิดนะ ไม่ใช่นอนจริงนะ น้ำยังไม่อาบ อาบน้ำก่อนค่อยนอน มีใครไม่อาบน้ำไหมเนี่ยในเนี้ย ลาเล่น <laughs> มีจริง สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพฤกษ์ สวัสดีค่ะ ขอเพลงอีกไหม แวะมาบอกหลับฝันดี คุณอู๊ดใช่ไหมคะ คุณอู๊ดหรือคุณออสคะ โทษทีนะถ้าเรียกชื่อผิด ภาษาปากีสไม่แข็งแรง ขอเพลงได้นะคะ ถึงที่พักแล้วเหรอครับ ใช่ค่ะ เลิกงานแล้วค่ะ ขอเพลงบ่แค่หมองจบครับ ได้ค่ะ ได้เลยจากคุณสมชาย จบไปแล้วนะคะ ยายแล่มนะคะ สำหรับคุณบอลซิปเปอร์ขอมานะคะ ต่อไปเป็นบทเพลง บอแค่มองจบ ของเบนเมืองเลย เบนเมืองเลย
ความน่ารัก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบ10 ดอกด้วย
360 Alpha Pet หมดปัญหาไรขนสัตว์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณสมชาย
360 Alpha Pet Pet Lover More Lover
โฆษณาเพิ่งก็โฆษณาโดนไป คุณอู๊ดโอเค ขอบคุณค่ะ คุณอู๊ดนะคะ ขอเพลงไหมคะคุณอู๊ด บอแค่มองจบ บอแค่มองจบ ของคุณสมชายขอมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาแชร์เพลงกัน มาแชร์ความสุขกันในห้องไลฟ์นี้นะคะทุกคน
ก็พอเข้าใจคำว่าเสีย อ้ายบ่อาจไปเทียบกับเขาหรือใคร ที่มาใกล้ เธอยกคน
คุณพฤกษ์ไม่ขอเพลงอีกหรอ
ย้อนหัวใจฮักเจ้าจน
<laughs> อย่าปล่อยมือไม้เมืองได้เลยค่ะ ต่อจากเพลงนี้นะคะ ขอบคุณที่แวะมาขอเพลงกับน้องนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณสมชาย ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าห้ามกันเลยอย่าว่ากัน
10
อ้ายสิฝากความ
10 <laughs> ขอบคุณค่ะ
หัวใจ พอสิบ่
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบ10 ดอกนะคะ
ตาย เพื่ออธิบายคำว่าฮักแท้ ให้เจ้าซอย
ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณสำหรับแรง support นะคะ
ผู้สาว
จริงๆก็นี่แหละ ผู้จัดนี่แหละนะยังไม่อ่าน
เบาๆ พอให้
ได้สอง
เรา ได้ทำอะไรมากมาย
บวก1ครับใช่ โอเคค่ะ ดิว
ไม่เป็นไร
ดิวค่ะ ดิว
อยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจ
เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนแล้วค่อยไปอาบ อาบอยู่นะ
ไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสี
แล้วเดี๋ยวมาบอกรับฝันดีเพื่อนๆก่อน
ไปกันนะ
สามารถขอเพลงมอบความสุขให้เพื่อนๆในห้องนี้ได้นะคะ
ทำตัวตามสบายถ้าเจอกัน
สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ค่ะ
มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉัน
แล้วก็หลับฝันดีเพื่อนๆที่กำลังจะนอนนะ ขอให้รักกันเบาๆ ทำไมตาเหมือนจะง่วงแล้วเนี่ย สงสัยจะง่วง เปิดเพลงกล่อมตัวเอง เดี๋ยวนะครับ หัวหน้ามาครับ โอเคค่ะ
เธอ
โอเค
กับฉัน
สู้ๆ
ยังต้องเดิ
สู้ๆค่ะคุณสมชาย
คงไม่สา
ขอเพลงหน่อยวิได้เลยค่ะคุณล้อพิมพ์มาได้เลยนะเดี๋ยววิเปิดให้ค่ะ สวัสดียามดึกก่อนนอนค่ะ
บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ
คุณล้อจำได้เลยขอเพลงตลอดเลย
ไม่เป็นใจ
ขอบคุณคุณแคมป์ ขอบคุณค่ะ
ไป
ขอบคุณหัวใจฉัน
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร
ขอบคุณค่ะ
ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันใน
คุณล้อขอเพลงได้เลยนะ
มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉัน
ขอบคุณที่มาส่งความสุขในห้องนี้ กันทุกๆคนเลย
รักกันเบาๆ
ขอเพลงได้ทุกแนวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอลำสตริงลูกทุ่ง ฝรั่งเปิดให้ได้หมดนะ หายใจแล้วไปต่อลาบานอนได้เลยค่ะ ต่อจากเพลงนี้เดี๋ยวเปิดให้เลยนะคะ คุณพี่เลาะนะคะ
บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่
ต้องเสียใจ
ดายปล่อย
ปล่อยมันไปก่อนนะ
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร
ทำตัวตามสบายที่เจอกันในความฝัน
มีเว
ทำไมบอกว่ามาบอกหลับฝันดีเพื่อนแล้วทำไมตา ผู้จัดเหมือนจะง่วง
ฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร
ทำตัวตามสบายที่เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอก
ปวดเกินไปกับเรื่องร้ายๆที่ใจต้องพบเจอ
ดีใจ
กลบเกลื่อนเอาไว้
ขอบคุณ ขอบคุณแว่นตาสุดเท่
แท้ที่จริงน้ำตาล้นเอ่อ
ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บอยมาก
ทลายไม่มี
นะ ไม่ใช่อะไร ความจำสั้นแต่รักฉันยาว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหมีด้วย ทางนี้ก็นอนละ นอนนอนขอบคุณค่ะ
อายก็คือ
ไม่ใช่แก้มแดงนะ
หลีกทาง
เจ้าของช่องนอนก่อนค่อยอาบ
ปวดเกินไปกับเรื่องร้ายๆที่ใจต้องพบเจอ
ดีใจ
กลบเกลื่อนเอาไว้
ขอบคุณ